นี่คือสามหัตถการที่ได้ไปต่อในปีหน้าค่ะ อันดับหนึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากโปรแกรมฟิลเลอร์ค่ะ ที่หมอนิวชอบคือการสร้างโครงบนใบหน้า มีร่องไม่กบร่อง แต่ไปแก้ที่ต้นเหตุ เรามุดลงไปที่ชั้นกระดูกเพื่อให้มันยกทุกอย่างขึ้น แล้วก็จะดูละมุนเป็นธรรมชาติค่ะ หัตถการที่สองมามืดแห่งปีสำหรับหมอเลยนะ คือตัวโปรแกรม Profhilo หมอยังงงว่า เฮ้ย มันดีได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็จะบอกว่าลองกับตัวเองนะ ถ้าใครเคยเจอหมอจะเห็นว่าหมอจะมีผดเล็กๆ บางจุด มันขึ้นน้อยลงและผิว fine wrinkle ที่ตัวโปรแกรมโบท็อกทำให้ริ้วรอยหายไปไม่ได้ โปรแกรม Profhilo ก็ทำให้แลให้เนียนขึ้นได้ค่ะ และมามืดตัวสุดท้ายควบมาแบบด้วยความรวดเร็ว คือโปรแกรมฟื้นฟูผิวค่ะ หมอนิวจัดไป ยี่สิบ ล้านค่ะ ฟื้นฟูตั้งแต่ข้างในไปบำบัดให้เซลล์เราแข็งแกร่ง จะได้ต่อสู้กับมลพิษที่จะมาตอนต้นปีเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มาแน่ค่ะ สิบ ล้านเซลล์